ประธานบุญเจริญทีมรุ่นที่สามค่ะ คุณณัฐวุฒิภูลผล คุณอธิพันธ์พินเวิร์นค่ะ ประธานทีมบุญเจริญทีมรุ่นปัจจุบันนะคะ พันโทกิจขจรเดชพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสมพงษ์คุณสมบัตินะคะ แล้วก็อดีตหัวหน้าสตาฟค่ะ คุณโรมันถิ่นกระใสค่ะ แล้วก็ตัวเจี๊ยบเองนะคะ ชญาดาจันทร์สว่างค่ะ คุณ มงคลพันธ์ศรีนะคะ คุณแก้วมณีปัทุมค่ะ คุณสุชาติกองคำค่ะ หัวหน้าสตาฟปัจจุบันนะคะ คุณสมยศสุนเจิมค่ะ แล้วก็ คุณจันทรัตน์อินอารักษ์ค่ะ ประชาสัมพันธ์ทีมนะคะ ว่าที่ร้อยตรีสรชัดบัณฑิตนิธิเดชค่ะ แล้วก็สวัสดีผู้นำนะคะ ทุกท่านนะคะของ บี เจ ที นะคะ ทุกท่านทุกสายงานค่ะ วันนี้ค่ะ เจี๊ยบนะคะ ขอแนะนำตัวค่ะ ชื่อชญาดาจันทร์สว่างค่ะ ตื่นเต้น เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้คุยในเวทีใหญ่แบบนี้มา ก็ ครั้งแรกนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเคยในห้อง conference บ้างนักข่าวนะคะ แล้วก็ เอ่อ ก็เจี๊ยบชื่อชญาดาจันทร์สว่างค่ะนะคะ อยู่ ตำแหน่งผู้อำนวยการอาวุโสระดับสองค่ะ รหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ห้าหกสี่ นะคะ ผู้เปิดโอกาสเข้าสู่ธุรกิจศรีกรุงก็คือ โอเค คุณไพโรจน์บุญมากนะคะ ผู้เปิดโอกาสธุรกิจให้รู้จักศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ ค่ะ ก็คือคุณไพโรจน์มาที่ร้านนะคะ ก็คือตอนนั้นเจี๊ยบมีตลาดนัดนะคะ เป็นตลาดนัดเล็กๆค่ะ มีธุรกิจ เป็นห้องห้องเช่านะคะ เป็นห้องเช่าค่ะ อยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าห้องนะคะ แล้วก็ ยังไม่มีใต้ตึกก็ยังไม่มี ร้านประกันเลยนะคะ เป็น เป็นที่จอดรถนะคะ แล้วก็คุณไพโรจน์ก็ มาแนะนำค่ะ มาเปิดโอกาสให้รู้จักธุรกิจศรีกรุงโดยการที่ ตอนนั้นน่ะเราต้องการแค่ซื้อใช้นะคะ เราเป็นแม่บ้านคนหนึ่งค่ะ ที่ดูแลสามีแล้วก็ดูแลลูกนะคะ เอ่อ เราอยู่กันสามคนนะคะ เอ่อ ทีนี้ ก็คุณตอนนั้นคุณไพโรจน์ยังขายซีดีอยู่เลยค่ะ มา มาที่ตลาดนัดเจี๊ยบนะคะ เราก็คือตลาดนัดมันจะเป็น เอ่อ สองฝั่งถนนนะคะ แต่ก่อนจะเป็นแค่สอง สองเลนค่ะนะคะ สองเลนไม่ได้สี่เลนแบบนี้นะคะ แล้วคุณไพโรจน์ก็มาแนะนำให้ ตอนนั้นยังไม่ได้เปิดใจด้วยค่ะ แค่ต้องการให้แบบซื้อใช้นะคะ ซื้อใช้ได้ถูก เพราะว่าเราก็เป็นแม่บ้าน แต่โดยปกติเนี่ย สามีจะเป็นคนต่อประกันต่อพรบ แล้วเราก็ไม่มีความรู้เลยค่ะ จน จีบมาได้สามปีนะคะ จนมาประมาณปีหกศูนย์ค่ะ ด้านข้าง เอ่อ เอ่ ขวามือจากภาพนะคะก็จะเป็นเซเว่นนะคะมาเปิดค่ะ แล้วคุณไพโรจน์บอกว่าพี่เจี๊ยบสนใจไหมเปิดร้านประกันภัยเพราะว่าในซอยแสมดำเนี่ยมันสามารถทะลุนะคะทะลุเอ่อ ไปบางกะดีจากบางกะดีมาก็ได้ออกไปถนนใหญ่ก็ได้ไปบางขุนเอ่อชายทะเลบางขุนเทียนก็ได้นะคะแล้วก็ไป มหาชัยก็ได้ไปพันท้ายก็ได้คือทะลุเยอะนะคะ เอ่อทางสัญจรไปมาสะดวกแล้วก็ติดกับเซเว่นติดกับโรงเรียนนะคะติดกับวัดติดกับปากทางที่เป็นเอ่อ รถสองแถวนะคะรถสองแถวรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือมีหมู่บ้านเยอะมากนะคะ หนึ่งพัน ถึง สองพัน หลังคาเรือนนะคะ คือเติบโตมากทีนี้ปรากฏว่า เราก็ความที่เป็นแม่บ้านเนาะ ดูแล สามีกับดูแลลูกเราพูดตรงๆค่ะเราไม่ได้อยาก ทำอะไรเยอะเพราะเราก็รักสบายถูกไหมคะแล้วก็ไม่อยากทำอะไรเยอะเนาะ ทีนี้แฟนค่ะ ก็บอกว่าตอนนั้นคือแฟนเจี๊ยบก็รู้จักคุณไพโรจน์ด้วยนะคะทีนี้เขาบอกเออน่าสนใจนะเออลองลองมาเปิดร้านประกันไหมเออเพราะว่าแถวเนี้ยไม่มีร้านประกันเลยนะคะเนาะแล้วก็ เซเว่นแต่ก่อนก็ไม่ได้ขายพรบด้วยค่ะเราก็เลยมองว่าเออมันก็น่าสนใจค่ะทีนี้ไอ้ความที่เราเป็นแม่บ้านดูแลแต่เฉพาะสามีกับลูกใช่ไหมคะ เราก็รักสบายไม่อยากจะทำอะไรตอนนั้นติดเกมมากด้วยค่ะเล่นเกมตลอดเวลาเลยค่ะ <laughs> ไม่ทำอะไรเลยนะคะแล้วพอแฟนบอกว่าอืมน่าสนใจเขาก็คือนำพาเจี๊ยบเนี่ยแหละค่ะไปเจี๊ยบก็ ไปเรียนรู้ค่ะโดยที่เราไม่มีความรู้เลยเราบอกโอเค